อยู่แต่ผมไม่มีใจผมต้องรักเธออาราคาโลคาอานาคาโลชิโลนาโนบูโซ เฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะตัด ตัดมาเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห ผมมาเล่นตอนดึกดึกเลยนะ0 นาทีแล้วใกล้รีแล้ว แมนบอดูกัน ว่า0 นาที จะกลายเป็นตัวอะไร อ๋อมีตัวนี้หน่อยเถิดอัปเกรดจีนอสอัปเกรดจีนอสอ่ะขอให้มีหน่อย เดี๋ยวผมตัดไปตอน ตู้รีเลยแล้วกัน
มันต้มไม่ใช่มันตึงอยู่เลย
ตอนนี้ตู้รีแล้วนะครับตู้รีแล้วตู้รีแล้ว
มาเร็ว
ตู้รีแล้วมันจอมันอยู่ ไม่ละ กู กูแบ็กกับกูคูลิน ไม่ออกมาเลย กูคูแบ็กกับกูคูไอ้ร่างลิง มันมาได้แล้ว นี่ผม ต้องเลยจะมาบอกใช่เดี๋ยวผมขอตัดไปดูนะ เมย์จะมาบอกนะครับเดี๋ยวผมตัดไปให้นะ1 2 3 ปุ๊บ เอาใหม่1 2 3ขอปิดคลิปนี้ก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย